หลังจากเดือนครึ่งผ่านไป เราก็มาพิสูจน์อีกครั้งครับว่ากระสอบที่เอามานำวางไว้ระหว่างแถวยางนี่เป็นกระสอบของอะไรนะครับ หลายคนก็เข้าใจว่าเป็นปุ๋ยขี้วัวบ้างนะครับ หรือปุ๋ยอื่นๆ ที่สุดแล้วก็เป็น ปุ๋ย ขี้ไก่เนื้อนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นเป็น ขี้ไก่แล้วก็แกลบนะครับ เห็นเป็นแกลบเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีความเชื่อว่า รากยางจะมากินปุ๋ยอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง ข้อเท็จจริงแล้วนะครับ การใส่ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆลงไปในดินต้องใช้ปริมาณค่อนข้างมากครับ สองถึงสี่ ตันต่อไร่ วัตถุประสงค์หลักๆของการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ครับ คือการปรับปรุงโครงสร้างของดิน เพื่อให้มีประสิทธิภาพในการ ดูดธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์นะครับ รวมทั้งในปุ๋ยอินทรีย์เองมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่พืชต้องการครับ ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ เพียงแต่ว่าไม่เพียงพอเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ